สวัสดีค่ะ บัดนี้วันจันทร์ที่ เจ็ด เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ หกสิบแปด ที่ข้าพเจ้า นางสาวรัชนีกรเมฆฉาย ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติ ระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อ ในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุโต คุเนหิ ธรมาโนธานิปารามิหิจะทิสติ ยาวชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ รัตนตยังธัมมังจรามิโสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตราคชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุ สัคขโมคทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขะรตเต จันตติเควิมาเน ทีเปรัตเทจคาเม ตรุวนาคหเน เคหะวัตุมหิเคเต ภุมมาจายันตุเทวาชลทลวิสเม ยักขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวราวาจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลยัมพทันตา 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 บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคานามการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา พุทธังนะเมรัตนะภูตะสลิลจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนะภูตะวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนะภูตะสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนัง รัตนตยวหัง สัมมาสโมสลิตะวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยญาณิตะคุณโยคะวะสภวตัง อสุมิตยัมหิปิตเถวะยถาติทันเท เอกังวินาตถิตะเรสมะสัมภเวนะ โลเกกทาจิจะจิเรจะปาตุภูตัง คัมภีรยานวิสยัง อติทุตถสัทถัง วินยูหิปันทิตะชเนหิวิชัญญรูปัง โลกัมหิเกหิจิ กถันจุปะลพนิยัง เกสัญจิสุทถุวิธิตัง คุณกายตายะ นาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุปสตัง มนสิสุทธปสาทฐานัง ปุญญธิกา นัมสมุตตมะ ปุณภูมัง ทุกขาปมุจจนามุขะ สรณังคตานัง ปูชาระเหสุ ปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานะสัจฉิกิริยายุปนิสยถัง สัมมากิเลสมะละโสทะนสิทธิยาจะ สาธุหิอัฏฐกุสเลหุปะเสวนิยัง ปาเนหิจาปิสรณังคมนิยมเมวะ ตัสมหิตังติรัตนังสรณังคตัมหะ รัตติงทิวังขณะเนสุ นามัสสมานาปูเชมจาปิสัสสตังสุปสันนจิตตา ตัทธานุปริจริยาสทารตาจะ ปุญเยนะตัถะสุกเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะนะ จะสทาปิสุวัติโหตุ โยเจทะธัมมวินยัมหิปมาณภูโต โลกุตราภิสมโยนิยโตสุโพชัง ตัสโสปนิสยะจายายะอยัมปิโหตุ วัตถุตเยปริจิตโตสุปสาทการโร บทที่แปด บทสวดนมการสิทธิคาถา ในพระนิพนธ์ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณโรรส โยจักขุมาโมหัมมลาปกโถ สามังวพุทโธ สุขโต วิมุตโต มารัสสปาสาวินิโมจยันโต ปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวรันตังศิรสานามามิ โลกัสสะนาถันจะวินายกันจะ ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ ธัมโมทโชโยวิยตัสสะสัทถุ ทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง เนยานิโกธัมมาทรสธารี สาตาวโหสันติกโรสุจินโน ธัมมังวรันตังศิรสานามามิ โมหัปปทาลังปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธัมมเสนา สุขตานุโคโย โลกัสสะปาปูปะกิเลสเชตา สันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังศิรสานามามิ พุทธานุพุทธัง สมสีลทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ บทที่เก้า บทสวดนโมการะอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มเหสิโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะ สวากขาตเสวะเตเนทะ นะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธศีลทิฏฐิโน นะโมโอมาตายารทัสสะ รัตนตยัสสะสาธุกัง นะโมโอมกาติตัสสะตัสสะ วัตถุตยัสสปิ นะโมการะปะภาเวนะวิคัจฉันตุปัทถวา นะโมการานุภาเวนะสุติโหตุสัพพทา นะโมการัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตา ภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะ โลกธาตุหิเทวตา เยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตัง ทัสสนายาภิกขุสังคัญจะ อัตโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทโหสิ อยังโคภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตา ภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะ โลกธาตุหิเทวตา เยภุเยนะ สันนิปติตา โหนติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะ มะยัมปิเยนะ ภควา เตนุปสังกเมยามา อุปสังกมิตวา ภควโต สันติเก ปัจเจกคาถา ภาเสยามาติ อตโคตาเทวตาเสยถาปินามาภลวา ปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสัมมิชยาเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะปราชิตาสังคันติ อตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตัตระภิกโขสมาทหังสุจิตตังอัตโนชุกมะกังสุสารทิวาเนตานิคเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวา ขีลังเชตวาปริคังอินทขีลังโอหัจจามะเมชาเตจารันติ สุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติ อตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคมิสันติอปายภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปรุปุเรสันติติ อตโคภควาภิกขุมันเตสิเยภุเยนะภิกขเว ทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายาภิกขุสังฆัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปารมาเยวเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิ
ขอนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย
อาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานัง
คือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
นามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ
อันเป็นที่พึ่งที่ระลึกสูงสุดของเราท่านทั้งหลาย
เทสิสามิภิกขเวเทวกายานัง
ขอถวายความเคารพ
นามานิตัง สุนาถะ
ไปยังพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวชิรมุนี
สาธุกัง มนสิกโรธะ
เจ้าวาดวัดสุทัศน์เทพวราราม ตลอดถึงพระเถรานุเถระพระภิกษุสามเณรในพระอารามทุกรูป
ภาสิสามิติ เอวังภันเตติโคเตภิกขุภควโต
พร้อมด้วยกองสิริสวัสดิพัฒนมงคล
ปัจจัสโสสุงภควาเอตทะโวจะ
ความผาสุกก็ต่างจงบังเกิดมีแก่สาธุชนญาติโยมทุก ได้ เบื้องต้นพุทธังสดังพระธรรมเทศนา
สีโลกะมนุกัสสามิยัตถภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคิริคัพภรังปหิตตาสมาหิตา
ก็ ได้เวลาสมควรแก่เวลาแล้ว
ปุถุสีหวสลีนาโลมหังสาภิสัมพุโน
ลำดับต่อไปอาตมาภาพจะได้เอ่ยธรรมะแล้วก็
โอทาตามนาสาสุทธาวิปัสสนะมนาวิลา
ญาติโยมทุกท่านจะได้สดับตามรับศีล
พิยโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลาวัฏเว
สดับพระธรรมเทศนาบำเพ็ญกุศลไปด้วย
ตโตมันตยิสัทธาสวเกสัสเนระเต
เรากุศลทั้งหลายไปพร้อมกัน
เทวกายาภิกันตาเตวิชานัทภิกขโว เตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธสสาสนัง เตสัมปาตุระหุยานัง อมุสานาทัสนัง อเปเกสตะมัทคุงสหัสสังอัฏฐสตริง สตังเอเกสหัสสานัง อมุสานามัทสุง อเปเกนันตมัทคุงทิสาสภาพุดาหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะคิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสวเกสัสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยคาภุมากัปปิลวัฏวาทิมันโตชุติมันโต วนาวันโตยัสสิโนมุทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ชาสหัสสาเหมวตายคานานัตตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโน มุทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายคานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนมุทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสลสสหัสสายคานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโน มุทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตา ยคานานัตตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนมุทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชาคหิโกปุลสานิเวสนังพิโยนังสตสหัสสังยคานังวิรุปาสติ กุมพิโรราชาคหิโกสุปาคาสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาตตรัตโทปสาสติ ขันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภโวธนมามัพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนมุทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานาธิปติมหาราชายสัสสิโส
นะโม
ปุตตาปิตัสสะภโวธนมาภลา
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนมุทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภโวธนมามัพลาทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง
ธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆ สรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปสาสติ ยักขานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหพลายทิมันโตชุติมันโต วนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทัตตรัตโททักขิเนนะวิรุณหโกปชิเมนะวิรูปักโค กุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสา ทัทธลามานาอทังสุวเนกปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสทา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูโตสหะ จันทนูกามเสโทจะกินุคันทุนิคันทุจะปนาโทอุปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพรูสุริยวัชสา เอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อทาคูนภสานาคาเวสาลาสหตชกา กัมพาลสัตตราอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายาสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสาหรันติ ทิพาทิชาปักขิ วิสุทธจักขุเวหายสาเตวนามัชฌปัตตา จิตราสุปันนาอิติเตสนามัง อภายันตทานาคาราชานามาสิ สุปันนโตเขมัมมะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิ อุปวหายันตา นาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโรวสวัสเสเต อิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคสา เวปจิตติ สุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหะ สัตตัญจะภลิปุตตานังสเพเวโรจนามกา สันนหิตวังพลิงเสนังราหุพัทธามุปาคมุง สมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวโยตถาคมุง วรุณาวรุณาเทวา โสโมจะยสสาสหะ เมตตากรุณา กายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง เวณฑู จะ เทวา สะหลี จะ สะมา จะ ทุเว ยะมา จันทัสสูปะนิสา เทวา จันทะมาคู ปุรักขิตา สุริยัสสูปะนิสา เทวา สุริยะมาคู ปุรักขิตา นักขัตตานิ ปุรักขิตวา อาคู มันทาวลาหกา วสุนัง วสโว เสฏโฐ สักโกปะคะ ปรินทโท ทัสเสเต ทัสสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วนะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง อัฏฐาคู สาภูเทวา ชลมัคคิสิขาริวะ อริฏฐกาจะ โรชาจะ อุมาปุพพนิภาสิโน วรุณาสหธัมมาจะ อจุตาจะ อเนชกา สุริยะรุจิรา อาคู อาคู วาสวเนสิโน ทัสเสเต ทัสสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วนะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง สมานา มหาสมานา มนุสสามนุสุตตมา ขิทธาปทุสิกา อาคู อาคู มโนปทุสิกา อัฏฐาคู หรโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปรคามหาปรคา อาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเต ทัสสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วนะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง สุกากรุมภาอรุณาอาคู เวคานัสสาสหะ โอทาตะไคหาปโมคาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหาราคชามิสกาจะยสัสสิโน ธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวัสติ ทัสเสเต ทัสสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วนะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง เคมิยา ตุสิตายามา กัฏฐกาจะยสัสสิโน สัมพิตกาลมเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโน อาคู อัฏฐาคูปรนิมมิตา ทัสเสเต ทัสสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วนะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง สัทเทเต เทวานิกายา สัพเพนานัตตวันนิโน นามันวเยนะ อาคัญชุงเยจันเยสทิสาสหะ ปวุฒาชาติมัคคิลัง โอคาตินามนาสวัง ทักเคโมคาตรังนาคัง จันทังวะอสิตาติตัง สุพรัมมาปรมัตโตจะ ปุตตาอิทธิมโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะ โสปาคาสมิติงวนัง สหัสสะพรัมมโลกานัง มหาพรัมมาพิทติ อุปปันโน ชุติมันโต พิสมากายโย ยสัสสิโส ทัสเสถะอิสราอาโค ปเจกะวัสวัตติโน เตสัญจะ มัชฌะโต อาคา หะริโต ปะริวาริโต เตจะ สัพเพ อภิกันเต สินเท เทเว สะพรัหมะเก มาระเสนา ภิกามิ ปัสสะ กัณหัสสะ มันทิยัง เอถะ คัณหะถะ ภันทะถะ ราเคนะ พันธะมัตถุโว สะมันตา ปะริวาเรถะ มาโว มุญจิตถะ โกจินัง อิติตัตถะ มหาเสโน กัณหเสนัง อเปสยิ ปาณินา ตะละมะหะจะ สะลังกัตวานะ เภระวัง ยะถา ปะวุสสะโก เมโฆ ธะนะยันโต สะวิชุโก ตะทาโส ปัจจุทาวะติ สังคุตโธ อะสะยังวะเส ตัญจะ สัพพัง อภิญญายะ วะวักขิตวานะ จักขุมา ตะโต อะมันตะยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต มาระเสนา ภิกขันตา เต วิชานาถะ ภิกขะโว เตจะ อัตตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสาสะนัง วีตะราเคหิ ปะกามุง เนสัง โลมัมปิ อิญชะยุง สัพเพ วิชิตะสังคามา ภยาติตา ยะสัสสิโน โมทันติ สหภูเตหิ สาวกาเต ชะเนสุตาติ บทที่สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพาลานัง ปัณฑิตานัญจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง ปตุปฏิรูปะเทสะวาโสจาปุพเพจะกตปุญญาตา อัตตสัมมาปณิธิจะ เอตัมมังคลมุตตมัง พาหุสัจจัญจะสิปปัญจะ วินโยจะสุสิกขิโต สุภาสิตาจยาวาจา เอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุปัฏฐานัง ปุตตะทารสะสังคโห อนาคุลาจกัมมันตา เอตัมมังคลมุตตมัง ทานันจะธัมมจริยาจะ ญาตกานันจะสังคโห อนาวชานิกัมมานิ เอตัมมังคลมุตตมัง อารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุ เอตัมมังคลมุตตมัง คารโวจะนิวาโตจะสันตุฏฐีจะกตัญญุตา กาเลนะธัมมัสสวนัง เอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวาจัสสตาสมนานันจะทัสสนัง กาเลนะธัมมสากฉา เอตัมมังคลมุตตมัง ตโปจะพรหมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสสนัง นิพพานาสัจฉิกิริยาจะ เอตัมมังคลมุตตมัง พุทธัสสะโลกธัมเมหิ จิตตังยัสสะนากรัมปติ อโศกังวิรชังเขมัง เอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกัตตวานะ สัพพัทธมปราชิตา สัพพัทธโสถิงคชันติ ตันเตสังมังคลมุตตมันติ บทที่สิบสอง บทสวดรัตนปริตร ยังกินจิวิตัง อิทวาหุรังวา สักเคสุวายัง รัตนังปณีตัง นะโนสมังอัตถิตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเท รัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะโสติโหตุ ขยังวิราคังอมตังปณีตัง ยัทชคาสักยมุนิสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสฏโฐ ปะริวัณณยีสุจิง สมาธิมานันตาริกัญญมาหุ สมาธินา เตนะสโมนะวิชชติ อิทัมปิธัมเม รัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะโสตถิโหตุ เยปุคคลาอัฏฐะสตังปสัทธา จัตตาริเอตานิยุคานิปสัทธา จัตตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยาสุกตัสสะ สาวกา เอเตสุทินนานิมหัพพลานิ อิทัมปิสังเค รัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะโสตถิโหตุ เยสุปยุตตามนสาทันเหนะ นิกามิโนโคตมะสาสนัมหิ เตปฏิปัตตาอมตังวิไคหะ ลัทธามุทานิพุติงภุญชมานา อิทัมปิสังเค รัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะโสตถิโหตุ ขีณังปุราณังนวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีณพิชาวิมุญหิฉันทา นิพพันติธีรายถายัมปทีโป อิทัมปิสังเค รัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะโสตถิโหตุ บทที่สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสวรรค อัตตาหะเว ชิตังเสยโย ยาจายัง อิตราปชา อัตตะทันตัสสะโปสัสสะนิจจังสัญญตจาริโน เนวะเทโวนะคันธัพโพนะมาโรสหพรหมินา ชิตังอปชิตังกยุราตถารูปัสสะชันตุโน